J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับวิชาภาษาไทยค่ะ โดยคุณครูผู้สอนคุณครูอารีดาณระนองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนในช่วงนี้นะคะ นักเรียนจะต้องกลับมาเรียนกันในรูปแบบการเรียนออนไลน์นะคะ เช่นเคยค่ะ ที่สำคัญนะคะ นักเรียนอย่าลืมอะไรคะทำการบ้านนะคะที่คุณครูแต่ละวิชานะคะ ได้มอบหมายให้นักเรียนไปค่ะทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปนะคะ ส่งไลน์กลับมาหาที่คุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ เพื่อเป็นการตรวจเช็คนะคะ ว่านักเรียนนะคะ ส่งการบ้านทุกวันด้วยนะคะวันนี้นะคะครูดานะคะก็จะพานักเรียนนะคะ มาพบกับเรื่องการอ่านค่ะสำหรับความหมายนะคะครูดาได้อธิบายไปแล้วนะคะ ในสองคลิปที่ผ่านมาค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันนะคะ ในหัวข้อสุดท้ายค่ะ ก็คืออะไรเอ่ย เดี๋ยวเราจะไปติดตามกันนะคะ ให้นักเรียนนะคะ หยิบแบบฝึกหัดค่ะ เปิดในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ได้เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนกันเลยค่ะสำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องมารยาทในการอ่านค่ะ นักเรียนคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ เรามาทราบความหมายของคำว่ามารยาทกันก่อนค่ะ มารยาทนะคะ หมายถึงกิริยาวาจาที่สุภาพเรียบร้อยที่บุคคลพึงปฏิบัติในสังคมโดยมีระเบียบแบบแผนอันเหมาะสมตามกาลเทศะขอบข่ายมารยาทไทย มารยาทไทยเนี่ยนะคะ นักเรียนครอบคลุมถึงกิริยาวาจาต่างๆ เช่น การยืน การเดิน การนั่ง การนอน การรับส่งของ การทำความเคารพ การแสดงกิริยาอาการ การรับประทานอาหาร การให้ และการบริการ การทักทาย การสนทนา การใช้คำพูด การฟัง การใช้เครื่องมือสื่อสาร รวมทั้งการประพฤติปฏิบัติในพิธีการต่างๆการมีมารยาทเนี่ยนะคะ นักเรียนเป็นเรื่องสำคัญของมนุษย์ที่อยู่ร่วมกันนะคะ ในสังคมเดียวกัน เป็นการแสดงความเคารพให้เกียรติกัน คนไทยปัจจุบันนะคะ มักเรียกตนเองว่าเป็นคนยุคใหม่ ชอบนะคะ ทำอะไรนะคะ ง่ายๆ ถือเอาความสะดวกสบายนะคะ เป็นหลัก พฤติกรรมนะคะ ที่แสดงออกมาในบางครั้ง จึงกลายเป็นคนได้มารยาทไปโดยไม่ตั้งใจ การให้เรียนรู้มารยาทในสังคมนะคะ จึงยังเป็นสิ่งสำคัญต่อเยาวชนไทยเป็นอย่างยิ่งค่ะ วันนี้นะคะครูดาก็จะมาพูดถึงมารยาทนะคะในการอ่านค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนกันเลยค่ะ เรามาดูนะคะเรื่องนะคะหัวข้อนี้กันนะคะ มารยาทในการอ่านค่ะ แบ่งนะคะได้เป็นสองหัวข้อหลักค่ะ คือเพื่อตนเอง เพื่อส่วนรวมค่ะ เรามาดูนะคะเพื่อตนเองกันก่อนค่ะ อ่าอ่านอย่างตั้งใจมีสมาธิ รู้จักเลือกอ่านสิ่งที่ตรงตามความต้องการนะคะ และสามารถไปใช้ประโยชน์ในการดำเนินชีวิตได้ค่ะ อ่านให้ถูกกาลเทศะค่ะ เช่น ไม่อ่านหนังสืออื่นในขณะเรียนหนังสือนะคะ หรือเวลาที่นักเรียนคุณพ่อคุณแม่ขับรถอยู่อย่างเงี้ยค่ะ นักเรียนก็ไม่ควรจะหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านใช่ไหมคะ เพราะว่ามันจะทำให้อะไรคะ สายตาเสียได้เช่นกันนะคะ อ่านให้ถูกตามกาลเทศะค่ะ มาดูเพื่อส่วนรวมนะคะ คืออะไรคะ ไม่รบกวนสมาธิของผู้อื่นขณะอ่านค่ะ เวลาคนอื่นอ่านหนังสืออยู่อย่างนี้นะคะ นักเรียน นักเรียนก็ไม่ควรที่จะไปอะไรคะ ไปแย่ ไปยุ่งเขา ไปกวนเขานะคะ อ่า ต่อไปค่ะ ใช้หนังสือหรือสิ่งพิมพ์นะคะ ด้วยความระมัดระวังค่ะ เวลาเปิดอ่านหนังสือนะคะ นักเรียนก็ต้องเปิดยังไงคะ ค่อยๆเปิดดีๆนะคะ ไม่เปิดอย่างรุนแรงนะคะ อาจจะทำให้หนังสือนะคะ หรือสิ่งพิมพ์ต่างๆนะคะ ชำรุดได้ค่ะ ไม่รับประทานนะคะ ขนมหรืออาหารนะคะ ระหว่างอ่านค่ะ ใช่ค่ะ เวลาอ่านหนังสือนะคะ นักเรียนไม่ควรที่จะเป็นยังไงคะ หยิบขนมทานไปด้วยนะคะ หรือทานอาหารไปด้วยนะคะ ไม่เหมาะสมนะคะ อันสุดท้ายค่ะ ไม่แย่งอ่านขณะนะคะ ที่ผู้อื่นนะคะกำลังอ่านอยู่ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนดูด้านล่างนะคะ หน้า หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ บอกมารยาทนะคะ ในการอ่านหนังสือนะคะ ที่คิดว่าสำคัญมากที่สุดมา สี่ ข้อค่ะ อ่ะ ครูดานะคะ ให้เวลานักเรียนในการทำนะคะ โดยที่นักเรียนคิดว่าสำคัญมากที่สุดนะคะ ซึ่งแต่ละคนก็อาจจะมีความคิดเห็นนะคะ ที่แตกต่างกันไป ไม่เป็นไรค่ะ นักเรียนทำเลยนะคะ คุณครูดาให้เวลาในการทำค่ะ
พวกเราจันทศิรี หล่อรวมประสานสัมพันธไมตรี เชิดชูชาติธรรมรงพระทุนองค์ราชันยังยืนหยัดยึดหลักศาสนา ภูมิใจ หน้าที่แห่งนี้ เรามี ดอกแก้วงามล้ำคำไทย คติพจน์ของเราเปรียบปัญญาดังแก้วอันประเสริฐเลิศล้ำอำไพ คุณธรรมเป็นเอกเลขไว้ ดำรงไว้วิธีไทยนำ ธรรมชาติรื่นรมมารยาทงามล้นสามภาษาและกีฬาหนึ่ง พวกเรามีรักและความยินดีมีรอยยิ้มให้กันและกัน ต่อเติมฝันนั้นด้วยความรักด้วยใจศรัทธา เชิญเรามาร่วมกับการบทเพลงแห่งรักและความผูกพัน เราคือลูกฟ้าขาวเราคือความสดใสเราคือจันทศิริวิทยา
อ่าเสร็จกันหรือยังคะอ่าอันนี้นะคะนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมถ่ายรูปนะคะ ส่งกลับมาที่คุณครูประจำชั้นของนักเรียนเองนะคะ ต่อไปค่ะ นักเรียนดูหน้าต่อไปนะคะ ให้นักเรียนนะคะทำแบบพัฒนาทักษะนะคะ ในการทำข้อสอบปรนัยเพื่อประเมินผลตัวชี้วัดค่ะ หน้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า และ หนึ่งร้อยสามสิบหก ค่ะอ่าคุณครูดานะคะจะให้เวลานักเรียนในการทำนะคะ และเดี๋ยวเราจะมาเฉลยไปพร้อมๆกันค่ะ คราวนี้ค่ะนักเรียนเราก็จะมาอะไรคะ มาดูคะแนนกันค่ะ ว่าได้กี่คะแนนกัน พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เริ่มได้เลยค่ะ
จันทศิริวิทยา Boom dia da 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 boom. Welcome to the wonderful world. Take your own and set it free. You and me, let's sing a song right now. Our song.
Boys and girls, let's rock your body. Shimmy, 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 baby. I can see you shake your body sway. Yeah, yeah. I, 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 I. Everybody shimmy. Turning, turning, turning around. Here we go down and now. J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, on a colorful day. I'm waiting for you. You waiting for me. We waiting for eternity.
เสร็จกันหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วนะคะ เรามาเฉลยไปพร้อมๆกันค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ ข้อใดอ่านวรรคตอนได้ถูกต้อง ข้อนี้นะคะ ตอบข้อสามค่ะ ม้านิลมังกรเป็นสัตว์ลูกผสมนะคะ พ่อเป็นมังกร แม่เป็นม้า เป็นการแบ่งวรรคตอนนะคะ ที่ทำให้ประโยคนะคะ มีใจความสมบูรณ์ค่ะ ข้อสอง ข้อใดแบ่งจังหวะการอ่านบทร้อยกองได้ถูกต้อง ข้อนี้นะคะ ตอบข้อสองค่ะ ไทยรักเพื่อนบ้าน ไม่รานรุกใคร ประสบภัยใด ห่วงใยช่วยเหลือ อ่า เป็นการแบ่งนะคะ กรสี่นะคะ แบ่งจังหวะ เวลาอ่านต้องอ่านยังไงคะ สอง สอง ค่ะ ข้อที่สามค่ะ ข้อใดแบ่งจังหวะการอ่านบทร้อยกองได้ถูกต้อง ข้อนี้นะคะ ตอบข้อหนึ่งค่ะ แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุด ลึกล้ำเหลือกำหนด อ่า เพราะอะไรคะ เป็นกลสุภาพนะคะ จะถือจังหวะการอ่านคือ สาม สอง สาม นะคะ ขึ้นอยู่กับความหมายของคำด้วยนะคะ นักเรียน ข้อสี่นะคะ สำนวนรู้จักเก็บรู้จักงำ มีความหมายตรงกับข้อใด ตอบข้อสามนะคะ รู้จักเก็บรักษาข้าวของค่ะ ข้อห้านะคะ มีโอกาสดีควรรีบทำตรงกับสำนวนใด นะคะ ข้อนี้ตอบน้ำขึ้นให้รีบตัก เรามาดูความหมายแต่ละสำนวนกันนะคะ อ่า น้ำขึ้นให้รีบตักนะคะ หมายถึงมีโอกาสดีควรรีบทำ น้ำซึมบ่อทราย หมายถึงมีรายได้มาเรื่อยๆ น้ำนิ่งไหลลึก หมายถึงคนที่มีท่าหงิมหงิม มักจะมีความคิดลึกซึ้งน้ำเชี่ยวอย่าขวางเรือ หมายถึงอย่าขวางผู้มีอำนาจนะคะ หรือผู้ที่กำลังโกรธจัดค่ะ ข้อหกนะคะ ทุกคนช่วยกันเตรียมสัมภาระในการเดินทาง สัมภาระนะคะ มีความหมายตรงกับข้อใด ข้อนี้นะคะ ตอบงองูก็คือสิ่งของต่างๆค่ะ อ่า นักเรียนเห็นไหมคะ หมายถึงสิ่งของต่างๆ เช่นเครื่องมือเครื่องใช้ เสบียง และสิ่งสะสมนะคะ รวบรวมไว้จัดเตรียมไว้นะคะ ข้อเจ็ด เลขเป็นโทโบราณท่านสั่งสอน เล่งสังวรเวี่ยไว้ใช่ว่าเล่น เวี่ยมีความหมายตรงกับข้อใด ข้อนี้ตอบข้อหนึ่งนะคะ ก็คือฟังค่ะ ข้อแปดนะคะ อะไรเอ่ย สูงเทียมฟ้าดูไปดูมาต่ำกว่าหญ้านิดเดียว คำตอบของปริศนาคำทายนี้นะคะ ก็คือภูเขาค่ะ เพราะว่าภูเขานะคะ มีความสูงนะคะมาก มีหญ้าขึ้นอยู่บนภูเขา ทำให้ภูเขานะคะ มีลักษณะที่ต่ำกว่าหญ้าเพียงนิดเดียว ซึ่งตรงกับปริศนาคำทายนี้ค่ะ ข้อเก้านะคะ อะไรเอ่ย สี่คนหาม สามคนแห่ สองคนพัด คนหนึ่งปัดแส้ คำตอบของปริศนาคำทายนี้นะคะ ก็คือช้างค่ะ อ่า งงกันไหมเอ่ยเด็กๆ มาค่ะ ครูดาจะอธิบายให้ฟังกันนะคะ สี่คนหามนะคะ ก็คือช้างเนี่ยมีสี่ขาใช่ไหมคะ สามคนแห่คืองวงและงา สองคนพัดคือหูค่ะ คนหนึ่งปัดแส้คือหางค่ะ อ่า นักเรียนจะได้ยินนะคะ ปริศนาคำทายนี้นะคะ บ่อยมากนะคะ สำหรับวิชาภาษาไทยค่ะ ข้อสิบนะคะ ข้อใดค่ะ เป็นข้อเท็จจริง ครูดาบอกแล้วนะคะว่าข้อเท็จจริงจะต้องมีหลักฐานสนับสนุนพิสูจน์ได้ ฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อสามค่ะ ดอกพุตานนะคะ เปลี่ยนสีได้ภายในวันเดียวค่ะ อ่า เป็นข้อเท็จจริงนะคะ เพราะเป็นธรรมชาตินะคะ ของดอกพุตานที่เราสามารถพิสูจน์ได้ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน สิบ ข้อนะคะ ที่ได้ให้ทำไปถูกกันคนละกี่ข้อคะ อย่าลืมเขียนคะแนนไว้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะครูดาก็จะสรุปความรู้นะคะ ให้นักเรียนได้ฟังนะคะสำหรับเรื่องที่เราได้เรียนกันไปในวันนี้ค่ะ การเป็นผู้มีมารยาทในการอ่าน จะช่วยเสริมสร้างให้เป็นผู้อ่านที่ดี น่าชื่นชม วันนี้นะคะเราก็ได้จบนะคะในเรื่องของการอ่านไปอย่างเรียบร้อยนะคะ นักเรียน อย่างที่ครูดานะคะเคยได้เล่าให้นักเรียนฟังถึงประโยชน์นะคะของการอ่าน ซึ่งมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ อยากให้นักเรียนทุกคนนะคะเป็นคนที่รักการอ่านนะคะ เพราะจะทำให้นักเรียนนะคะได้เป็นการฝึกตนพัฒนาตนนะคะ ในด้านต่างๆไปด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูดาก็ขอจบนะคะ การเรียนออนไลน์นะคะ ไว้แต่เท่านี้ค่ะ และเราจะมาเจอกันในอาทิตย์หน้า และจะเรียนเรื่องอะไรนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ วันนี้นะคะขอฝากไว้อีกอย่างค่ะ ก็คือให้นักเรียนนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพของตนเองด้วยนะคะ และมีความหวังค่ะว่าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ เราจะได้มาเจอกันนะคะ ตอนเปิดเรียนค่ะ สำหรับวันนี้ครูดาก็ขอสวัสดีค่ะ